จะพาแม่กลับบ้าน หรือว่าจะล้างไต ถ้าจะล้างไตเนี่ยมันต้องล้างตลอดชีวิตไหม การฟอกไตเนี่ยเป็นการล้างสารพิษ ออกจากเลือด ซึ่งหน้าที่นั้นเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของไต แต่ไตมันฝ่อแฟบเหี่ยวไปแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือในภาวะวิกฤตเนี่ยต้องช่วยชีวิตคนไข้ไว้ก่อน ถ้าเราคิดว่าเราจะปฏิเสธเราจะเอาคนไข้กลับบ้านอะไรเงี้ย คุณก็ต้องน้อมรับว่าสิ่งที่จะตามมาก็คือภาวะบวม เลือดมีสารพิษคั่ง เกิดภาวะสับสนคลื่นไส้อาเจียน แล้วก็สุดท้ายก็อาจจะมีปัญหา
ค่ะ
การตัดสินใจเนี่ยมันเป็นเรื่องของญาติและตัวผู้ป่วย เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่สุดของเราก็คือ ถ้าคนไข้พร้อม ญาติพร้อม เราจะต้องช่วยเหลือคนไข้ให้เร็วที่สุดก่อนในเบื้องต้น หลังจากนั้นไปว่ากัน ถ้าจะล้างไตเนี่ยมันต้องล้างตลอดชีวิตไหม ไม่จำเป็นค่ะ เพราะบางคนฟอกแล้วอาการดีขึ้นอย่างคุณพ่ออาจารย์เนี่ยเป็นนิ่วนะ น็อกช็อกฟอกไตครั้งเดียวปุ๊บกลับมาปกติค่ะ นิ่วผ่าตัดเสร็จหาย
ค่ะ
ไม่ต้องฟอกต่อค่ะ การฟอกไตไม่จำเป็นที่แบบฟอกครั้งที่หนึ่งแล้วคุณจะต้องครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ไม่ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นการช่วยชีวิตคนไข้เบื้องต้นก่อน ดาบหน้าจะเป็นยังไงขึ้นอยู่กับต้นทุนสุขภาพของผู้ป่วย โอเคไหมถ้าต้นทุนสุขภาพเนี่ยฟอกปุ๊บเขา
ค่ะ
happy ก็ดีขึ้น แต่พอฟอกแล้วเขาก็ยัง stand up ก็คือยังเหมือนเดิมเหมือนเดิม คุณหมอก็จะบอกอ้าวฟอกอาทิตย์ละ3 ครั้งนะ สะดวกมาไหมอะไรอย่างเงี้ยก็อีกเรื่องหนึ่งแนะนำแค่นี้นะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของครอบครัว
ค่ะ เหมือนหนูเพิ่งมาเจอเพจคุณหมออะค่ะหนูก็ดูมาเรื่อยๆแล้วคราวนี้หนูเครียดมากที่แม่เป็นแบบคือแบบเหมือนทำไมเพิ่งมาเจอยาตัวนี้อะค่ะเพราะว่าหนูหายาหนูให้แม่กินยามาหลายตัวมาก
อืมอืม อืม อืมอืมไม่ใช่ยาไม่ใช่ยามาเจอกันช้าไป
ก็คือบำรุงให้แกจะอาการของคุณแม่ค่ะมันจะค่อยๆดีขึ้นไหมคะ
คืออย่างนี้นะ
แล้ว ค่ะ
ไม่มียาตัวไหน แม้แต่แผนปัจจุบันนะ ยังไม่มียาตัวไหนเลย ไม่มีใครกล้าการันตี แต่ต้องเน้นความปลอดภัยเป็นหลัก ส่วนเรื่องว่ามันจะดีหรือไม่ดีเนี่ย เราต้องดูต้นทุนสุขภาพของแต่ละคน บางคนดื่มปุ๊บดีปั๊บ บางคนฟอกไตแล้วเนี่ย4 ปี ผลเลือดไม่ขยับ บางคนฉีดยาแล้วฉีดยาเพิ่มเลือด10 เข็ม7 เข็มขึ้นมานิดเดียว เพราะฉะนั้นแต่ละคนต้นทุนสุขภาพแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นจะมาเอาการการันตีนี่ไม่ได้ แต่ ดื่มดีกว่าไม่ดื่ม โอเคไหม
ฟอกเสร็จแล้วอะสามารถทานได้เลยไหมคะ
เครื่องดื่มของอาจารย์เนี่ย ดื่มได้ตอนนี้ถ้าคุณหมอสั่งให้จิบน้ำหรือไม่ได้งดอาหารสามารถทานได้ อาจารย์อยากจะบอกว่ามันเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ลองดู เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือถ้าเป็นไตแล้วเนี่ยอย่าสิ้นหวังเราอยู่ได้ หนูชื่ออะไรเนี่ยคุยมาตั้งนาน
ชื่อตีมะค่ะ
ตีมะนะ คนอยุธยา
ค่ะ
เอาขอบคุณมากและเป็นกำลังใจให้ปลอดภัยและโลกโชคดีมีความสุขค่ะ
อ๋อ ขอบคุณมากค่ะ